เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ใจกังวลอยู่ทุกคนว่ายันก้าวบ่พ่อหน้านะปีนี้นี่จักนั่นเลยแหละ ดำหน้ายังได้เข่าแต่ถ้าคอยได้พบกับเจ้าแล้วสิได้หยัง คิมแม่นะจ๊อก
แต่ย่ามันก็หน้าแล้วก็ดึงรถไปตรงนี้ เออจะเปิ้ลแล้วล่ะ
ร้อยแล้วป่ะ พอแล้ว พอพอ <laughs> อย่าขึงเลยนะ อ่ะ เอาอีกจักหน้อยซะ เบิ่งท้องมันปุ๋งลง อ่ะกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่กำลังติดตามมาคำรับชมนะ สบายดีตอน แรงๆทุกคนเลยเดี๋ยวนี้ก็ประมาณ3 โมงทุกคนตอนแรงๆนี่แหละมันนี้ก็ พอดีว่ามื้อเช้านี่เขาลกก้าทุกคนเดี๋ยวตอนแรกนี่ก็ลกก้านะบ่ท่อนบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะ ฝนก็ตกลิ้นทุกคนเลยเซอร์เซิน เซอร์ยังว่าเซอร์กันฝนทุกคนนี่ แม้ก็สิลงนี่แหละ พอดีว่าท่อนนะขึ้นมาไล่เป็ดทุกคนไล่เป็ดมันลงไปไหหน้านะเป็ดที่เสแอเพิ่นเอามาให้ปลาทอนเลี้ยงแหละ แล้วก็ปลาทอนทลายเอาข้อเรียบร้อยแล้ว ขึ้นมาแล้วก็เลยว่าสีเกิน ลูกสาวมามอนก็ทุกคนเลยนี่ เกินน้องออดก่อน เอามา เอามากินนมปะ ฮะออดเอามาอ๋อไอ้ดำปะ อุดอุดอุดโอ้ยครบแล้ว โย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 มา เบิกเกิดลูกสาวมอนก่อนเอามาออด เอามา อิดอัดอิดอัด อ๋อดมก่อน จะออดกินก่อน ใช่เด้อ <laughs> เฮ้ย มา ดื้อล่ะ มื้อนี้นี่ฝนตกลิ้นทุกคนบ่ม่อนก็เลยบ่ลงนะ ลูกสาวบ่ม่อนนี่นะ <laughs> สภาพอากาศกะฝนตกลิ้นคู่มือทุกคนเลย ไปเดี๋ยว น้าบ่าวสิเกิดนี่นะลูกสาวบ่ม่อนนี่เว้ย นะเบิ่งกว่ากินกันดิ อ่ะนี่อ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ท้องกระปุงเลย เอาดำมาเอาไป ปลาหมดลายแล้ว อันนี้ จุดอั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 ด โอ้เอ็ดท้องกล้อง ฮ้องกันจนปรุงเลยทุกคน เดี๋ยวเกิดจักน้อยก็พอแล้ว สิลงมาหาโลกาต่อแล้ว ลงไปหาโลกตาอะไร <laughs> ลงไปหาโลกาต่อทุกคน เมื่อวานนี้นะ ได้คนงานอยู่ประมาณ จัก 4-5 คนทุกคนเลยทั้งเด็กน้อยพร้อมนะก็มีหลายคนว่าจ้างเด็กน้อยทุกคน แต่ว่า ทางเฮานี่นะซ้ำนั้นนี่เขาเจ้าจ้างแล้วทุกคนเลยแล้วก็เขาเจ้าไปหารับจ้าง แต่ว่าเมื่อวานนี้นะลูกเขาเจ้าทุกคนเลยพวกคนที่คนงานมาเดียวอะไรล่ะเขาเอาลูกมานำทุกคนแล้วก็เขาเฮ็ดเวได้นะก็เลย เพิ่มเงินไปพร้อมทุกคนเลยก็เลยจ้างไปนำแต่ที่จริงเขาเจ้าก็เฮ็ดก็บ่แม่นซ้ำผู้ใหญ่นะแต่ก็เฮอเงินเต็มซ้ำผู้ใหญ่ ไปเดี๋ยวลงไปลกกาก่อนลกกันเมื่อกี้นี้ได้หมดไปแล้ว หายหนึ่งทุกคน มานี้นะสิลกเบิ่งอีกหายหนึ่งนะกากะจักพ่อหน้าหรือบอแล้วทุกคนเลยไปเบิ่งน้ำเดียว ว่ากาเฮาสิยังหลายชำเลยนะ <laughs> ฝนตกลิ้น บรรยากาศฝนตกลิ้นพี่น้องเอ้ย สีขึ้นมาดำอยู่ เทิงไปทุกคน ขึ้นมาดำอยู่ตาม พี่ด้านหน้าโน่นพี่นะเพราะว่า ฝนตกลิ้นได้สองมือเลยแหละตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยไปแล้วฝนตกอะ ก็เลยว่าสีขึ้นมาหาดำทางนี้เอาแต่พี่ลงก้อนนะ ข้างทางนั้นก็ยัง แต่ว่าก้านี่ จักสิพ่อหรือบ่แล้ว นี่ไอ้นี่ก็บ่ทันแล้วซ้ำดับเมื่อวานนี้นะ ไปโอ๊ต มายังเคยฝนตกบ่นี่ น้ำไหล อะไร อันนี้นี่กาตัวที่เฮายังลกบ่ทันได้หมดทุกคนแล้วก็ลกมื้อเช้านี่นํนะ ใจกังวลอยู่ทุกคนว่ายันกาบ่พ่อหน้านะปีนี้นี่จักนั่นเลยแหละ ทางนี้นี่มืดแล้วทางนี้นะเขาบ่ม่อนกับพี่สะพายลกกับเขา โอ้มันนี่ลืมเว้าทุกคนผ่านหามเพิ่นมาดำมาโลกาซอยบ่ทอนนะ
ยากเนาะ
ชิเลอ นี่แล้วไห้นึงเลยคนแล้วตานึงแล้วตะกร้าก็มืดแล้ว นั่นเลยแหละ
น้ำมึงอยู่ตานี่นะเฮ้ย
เฮ้อว้าได้เท่านั้นล่ะ พูนนี้เนาะไหมนะพูนนี้2 4 6 2 4 ที่6โอ้มตาลได้5 6โอ้ธรรมดา2 4 6 8 10 12 4 16 8 9 2 4 26 28 29เฮ้ย29มัด29กับ 30โอ้เกือบ40 เลย
40 ปลาย40ปลาย
โอเคอยู่เนาะ โอ้ทุกคน
แล้วจะเสาเก้าไปนะ
29 29ไปเซอร์กับ6 2 4 6
เพราะอันนั้นกัน
29 30 30 35 40เฮ้ย41เนาะได้41มัดได้ตะได้เฮอหนึ่งได้โอเคอยู่
2 4 6
จากนั้นตัวนั้นนะข้าวน้ำตาลทุกคน ข้าวต่างห้านตัวนั้นนะ
มาลงตอนนี้เลยโอ้เพี้ยนไปหมดตัว
ลกเอาหมดนะวันนี้นะ ผ่านหำเพิ่นมาซอยบะทอดนะทุกคนมันได้
เมาแห้งเมาแห้ง
มาแห้งวะ เห็นได้มาได้ขึ้นป่าตรงนี้นะ
เมาแห้งก็ มีได้เฮิรนเลยมีเวลาแล้ว
บ้านดำบ่อยู่บ้านนะ
ยัง
โอ้ ทุกคน
การยังหมดเยอะ
คอยไปทางบุญนะ โบมีฮอดอันโบเห็นฮอดต้นไม้ต้นนะพุ่นนะ ทางบ้านนะพุ่น ฝนตกต้นลิ้นคู่มือแล้วมือนี้นะมดมือนะฝนนะ นี่
แต่คืนนี้ว้าวมัน
แต่บ้านนี้นะแต่บ้านนี้เฮ้ย มื้อนี้ก็พาได้ลงมาทุกคนลงมาลกซอยเดียวเพราะว่าคนงานกะบ่มีทุกคนมื้อนี้นะเขามีคน มาจ้างนะ นี่อันนี้เฮาลกมื้อเช้านี่นะ แต่ว่าเช้านี่บ่ถ่ายให้เบิ่งซ้ำ อันนี้แล้วก็ตัวนั้นทุกคน นี่เบิ่งซอยเดียวแล้วทุกคนกานี่เป็นแต่พ่อย้อนบ่ปีนี้นี่นะโอ้ทางปียังหลายได้ไหมเออ เป็นแต่มันเจอตัวนี้กานะหลายตัวนี้นะตื้อเฮ้ย ไปเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวสิมาโลกาก็ทุกคนเลย มาโลกาก่อน ฮะ
ความในใจอยู่
จักสีมอนเว้าขึ้นนี่ฟันเลยครับ
จักฝันแม่แทงลูก
ลืมเนาะ
โอ้ลิงลูกลิงแน่ได้
วันนี้เลยลูก เออซื้อเล็กลิง
เราจะซื้อไปเล่นมาครับลูกแม่ครับ
โอ้
เขาฝันมาตะอ้ำเขตแขนเอาขึ้นได้
โอ้
ตะอ้ำเข้ากับบินหนีไปเลยพัด
จะซื้อแมวเขาเลย
ผม
ร้านจ้อยฝันเห็นละมอน นี่โหเขานะ
มอนแมวบ่
ว่าไปที่แล้วคุณ
อย่าเมื่อพุ่นวะเลยจะแน่เลยเดี๋ยวนี้นะ ฮะ มึงอย่าเมื่อพุ่นวะ
ไปที่แล้วคุณมึงนี่วะ
ฮะ
มันจะบอกสมอนเฮ้ยสมอนเท่าพิจารณ์ที่เรื่องเอาเพิงเฮ้ยนะ
มาไปหาเก็บไปหาเก็บหอยแถวเฮอหน้า
มันตีกลับนู้น
หึ
ตีกิ๊กตีกราฟพระเจ็ดมือพอไร
เยอะ
ไม่ได้หลายมือนะสามมือเลย
โอ้สามมือ
ยันตีกลับที่สะพานนะ
ฮะ
นี่โลกนี้มันอีเสียที่ดินจะยุ่งกัน
เอามันอันนี้เนี่ย
มัน
ดินบ่ม ที่ดินอันนะเหนียว เขามีตัวจับน้ำเพีย
แต่ก้านเธอที่พอดีถึงเนี่ยอยู่ แต่เพิ่มก็นี่อยู่ในนี้ด่า
ยันตกเลยเลยอยู่ฝนนี่โดยเออแสบหกกัน
ที่เจ้าแล้วจะดำได้เนาะ
โอ้
ดำไม่ได้เลยโอ้คอยว่าเยซูน เอาหุ่นดำมันหน้าทึ่งก้อนเขาว่าเนี่ยดำหน้าเตือนเจ็บเล่ดำมาดำ
ไม่ได้เด้อ
กาแบบพ่อข้าวนี้เลย
เอาคือผมดำหน้าเทิงก่อนเนาะพวกจ้างเขาช้าเพื่อทานในนั้น ถ้าน้ำลงบ่ได้ได้ฝนตกในนี้เชียว
จักมันเขานะ ก็จะเยอะอยู่หุ่นดำคุณละก่อนดำท่าเฮ้อซ้ำมันแดดแล้วเฮ้อน้ำลงแดด
มาแล้วเขาทำพัดเข้าไปพูดกับก็ไผ่เสีย ไปได้มันได้
เขาบ่ไป
ลกแป๊บ
เอ้ยการไผ่ก็ซื้อกินข้าวนี่หรอ
เออเขาบ่พร้อมแล้วก็ย่าเลย
เอาได้ได้ก็ไปหมมันเก้าแล้วฮะกันเนาะ เออแน่นั้นแหละไปไป เพิ่งไปท่าเฮิงอะไรกันโย
มันน้ำนี่แหละมันบ่ลงนะคะแนวนี้นะ
ว่าไปเยี่ยมมันกล้าเขาก็ดำเขา
เสีย
มือเลยแรกเขาจะตายกัน
กากับกาเต้ทุกคนเลยเอ็กกงกงอันนี้เอา
พอมาขันเลาะข้างล่างขันเลาะไปเลย
ในหนังนี่เอามาเนาะ หนังอันนี้เอา หนังนี่เตะมาได้ น้ำนี่พ่อแล้ว
โอ้โห
แต่ว่ากล้าบ่พ่อเดี๋ยวนี้ทุกคนเลย น้ำหน้ายังได้เข่าแต่ถ้าคอยได้พบกับเจ้าแล้วจะได้ยัง คิมแม่นะโต๊ะ
เขาพกเจ้าก็ได้แต๊บ
เฮ้ยมาได้ไหม แม่กับอะไรกับผ้าเดียวลกบงนี้ทุกคนเฮ้ยมันแล้วเฮ้ยมันมดนะ ว่าไงคือหาเล่มมาตามตัวที่เฮ้าบ ลก คิงควางตัวนั้นทุกคนเลยเพราะว่า รอบก้อนนี้เฮ้าลกเอาแต่ตัวที่มันงามๆนะรอบนี้นี่ ลกเอาจนมดเลยนะ มาเล่มมาแบบนี้แต่ว่างามมดทุกคนบัดนี้ก็ เอาเมิดย่านกามีพ่อทุกคนเลย พี่ฮอตผู้บัดนี้นี่ ก็มีความมั่นใจว่าเป็นแต่พ่ออยู่เลยคน นี่อันนี้ก็
พ่อแล้วมันหินเพชร
คนงานเฮาวันนี้มาโลกาสองคนทุกคนเลยนี่ให้ต่อทีเฮ้ยนะต่อเด้อ น้ำตาลได้แล้วบ่ต่อนะ ได้ละ โอ้ผู้สาวอะไรละอยู่นะ เห็นเลยอีวะ <laughs> โอ้โต โลกาไว้เด้อคนเดี๋ยวนี้ โอ้ถี่ให้โลกมามื้อนี้แห่งคักเคยแล้วเฮ้ยเอามันเพศเลยเด้อเอามื้อเด้อเด้องามมื้อนี้ก็ดิ นี่ โอ้ได้จากมัดลั่นน้ำตาลมานี่นะ ทางล่างนะกับแม่น้ำตาล ทางล่างตัวนะ ตัว ของไอทีบ่นะ ตัวของตัวนะตัวเต็งนะกับแมนบ่ เออได้สองมัดเลย ปอทุกคน เฮาดำเมื่อวานมันชื่นนี้นี่น้ำท่วมเลยนะ ปอตัวน้ำท่วมหน้าทอดเลย ลึกขนาดเลย ฝนตกมานี่มัดมือนะตกลิ้นมันมือนะ แถวนี้ท่วมหมดเลยนะ กระดอว่าน้ำแล้วนี่เชียวโอ้เขามามับมามับอยู่นะ โอ้แถวนี้นี่เขาใกล้อยู่ มันลงมาแต่อยู่เทิงทุกคนหน้าบาบไทยอยู่เทิงหมดแล้วเพราะว่ามันเป็นห้องใหญ่นะ ตะกร้าเขากะเป้งน้ำหม้ออยู่ เป้งน้ำหม้อสองบ้อนตะกร้ากันนะเดี๋ยวมันลกบ่ได้ ลกคือมันหมดทุกคน
พอห้า
จักสีได้หลายทั้งนั้นนะ
ก็จะมันคุ้ม แต่ว่ามันก็มากแล้วก็อยู่เยอะไปตรงนี้ เออแล้วก็จะเป็นอะไรที่
สบายอยู่แบบนี้ก็นี้แหละพอดีนะ ตามันเลยลายแบบนัดไข่ไงแล้วก็ ยุ่งพอที่ปีแล้วมันขาดที่ได้มันล้ม เก้เนาะเก้มันก็เก่าแล้วก้าไม้สีแดงถูกขาดจะตั้งเนาะ ตั้งมานาย หน้าจะตั้งพอดี
ได้แต่ว่าได้มา2 มัดเฮ้ยแต่ว่า3 มัดมื้อนี้
เชิญข้างหน้าน้ำตาลคือตะลุกครับ สบายอยู่น้ำตาล
มาแล้วป่ะ
ขึ้นเรื่องขึ้นเรื่อง
นี่ทุกคนเอามือไอ้นี้นะวิธี จับกาบทอนสอนปั๊บในนี้เลย
อาท่าน เป็นมาแรงถามเขา
ใช่แล้ว
นี่ก็ใช่หรอกนะ
มัดเรียบร้อยแล้วทุกคนเลยตรงที่เราลกเมื่อกี้นี่นะ นี่ ตรงนี้ก็สามารถ หลายๆนับเบื้องแล้วนี่ได้อยู่ประมาณ100กว่าๆทุกคนเลย เกือบ200นะตัวที่เราลกแล้วนะ และตัวที่เรายังพันลกก็ยังหลายอยู่นะทุกคนเลย อารมณ์นี้ก็บ่ต่ำกว่าแต่จะฮอด100ไปเลยทุกคน อารมณ์นี้นะแล้วก็ตัวข้างหน้าอีกเด้แต่นั้นอีก ใจกับกังวลยันมันบ่พอแล้วทุกคนเลยแต่ก็ต้องได้ลองนำเบิ่งตัวที่เฮาลกแล้วก่อนนะเพราะว่าตัวที่เฮาลกแล้วก็มันก็ บ่ได้น้อยทุกคนเลย
ถ้าพูดเลยกับประกาศเนื้อประทอนได้เด้อว่านั่น
หวาดอกกาเลยเด้อว่าอยู่ตรงอื่นไกล
เออ แล้วก็ซื้อเอาดอกว่านั่น
อัน ตัวที่เฮา ตัวนั้นนะเฮาไปนับลมทุกคนเลยการนับลมทั้งตัวที่ไฮเทิงนี้ ตาเทิงนี้ น่าจะ100 200กว่านะรวมเสร็จแล้วนะประมาณ300ลกได้นะ200กว่าเพราะว่าท่านกับ700-80เลยอยู่ไฮเทิงนะ ไฮรูปนี่ก็170 170ปลาย180
มันมัดมันเด้อ
เขาบะม่อนนี่เพิ่นเมื่อบ้านแล้วทุกคนเลยเพราะว่าเมื่อนอนบ้านนะ มาทอนกับแม่นอนหน้าพี่นะมันนี้ ได้หลายคืนแล้วนอนหน้ากะ เลยนะ ได้8เนาะ โอเค ลกกาให้ ได้อยู่ 45 มัดทุกคน
กันหลายเพิ่มเพื่อได้มันในมัดกาตัวมันคักเด้มันง่ายพร้อมจะมือ มัด มันลืน
พิเศษโย้ยมันเป๊ะเลยเฮ้ยเป๊ะเลยเฮ้ย ได้ 45มัดทุกคนเลย
อ๋อเด้อ
มาเฮาก็สิขึ้นเลยทุกคนมันยังค้ำเลยฝนตกโอ้พิลึกขนาดเลย ขอบใจขอบใจเฮ้ย มื้ออื่นเข้าไปเลิกก็มาดามมาเลยเด้อ
180,000
ขำได้ทุกคนเลย เดี๋ยวขึ้นก่อนนะ มื้อนี้มีแต่ข้าวดำนะ แม่ ไม่แม่ขึ้นเอาไปย่างแจ๊ดๆไปเอาขี้ดินถมเด้อน้ำไหลให้ไหมเด้อ ย่านน้ำแห้ง ตะกร้าแล้ว เต่งไว้ได้มองข้าวตันให้พอปล่อยน้ำเอานะ ขึ้นเถงกันทุกคนเลย มื้อแรกนี่ สามีไส้กระดอนหน้าผมนะมื้อวานนี้กระดอน แล้วก็อันลูกสาวน้อยบะม่อนกระดอนทุกคนเลย สาวออดน้อยนะ ออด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 อยู่เถงกันแหละเพราะว่ากลางคืนนี้10 โมงหรือว่าบ่ายโมงกลางคืนนี่ได้ลุกมาเกิดนมทุกคนเลยได้เอานมเพิ่นนะเพราะว่ามันเยอะทุกคน ดึกๆนี่ต้องได้ลุกมาเกิดเพราะว่ามันท้องมันแห้ว เข้ากันได้ลุกมาเกิดนะ ขึ้นมาแล้วก็เป็ดน้อยมันท่อนก็พาให้เฮาเคาะแล้วทุกคนเลย หอมจิ๊กจักจิ๊กจักจิ๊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 กมานี่นี่ เป็ดน้อยมันท่อนเล้ง มานี่เฮาเคาะมากิ๊ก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  กิ๊ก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  กิ๊กกิ๊กกิ๊กเอาอะไรอีดำมาไหมอ๋อเสียเอาเป็ดเท่าคอเลยนะกิ๊บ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 มามา กิ๊บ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  มา กิ๊บกิ๊บกิ๊บ กิ๊บกิ๊บ กึบนี่นอนนี่เด้อ เออ ยันฝนตกห้ำโซนะ อันนี้นี่บ้อนสาวออดเพื่อนนอนทุกคนนะมีแต่เฟิงอยู่แตะเนอร์นี่นะ สายสะออดนะ สายสะออดนะ สาย สะออด <laughs> สะออดอย่างนี้เอาเด้อนะไหม ยอสะออดคนนี้เด้อสิได้สะออดไว้นี่ออด สะออด โอ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เยอะแต่มุ่งเอ้ย อย่าเฮยเยอะทุกคน อย่าเฮยเยอะเลยนะ นะโอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวเฮาเอ็ดกินข้าวกินน้ำจึงลงมาเกิดทุกคนเลยเกิดตอนเฮาตาเฮาแรกแล้วก็ ประมาณดึกๆประมาณดึกๆแล้วก็เกิดอีกเทื่อนึงเฮาเข้าเกิดกับบ่หลายนะ เฮาเกิดหลายท้องมันปรุงไว้นี่ออดน้อยนี่ นางสาวออดเพิ่นนอนหน้าเนี่ยนะ เพิ่นนอนหน้าได้วันนี้นะ ออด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 ทุกคน แม่ก็ ขึ้นมาลำดังมาทอนนะ
โอ้
เซตกินยังวันนี้เหรอ
ปิ้งเป็ดนี่ละ
ปิ้งเป็ดกินมาทุกคนอันนี้นะ
ปิ้งเป็ดตามมันก็ย่าง
พอดีว่าจงเว้นเว้นนี่ทุกคน นะ
ใส่ตันมาเลย
ใส่ตันแป๊บในวงไข่มันนี่เพลงกันดิ
มัน
ทากับนวดเรียบร้อยแล้ว
เออแล้วล่ะ
เออปิ้งนะสิเนาะ
มันก็ต้มปิ้งรสปิ้งเอามาขังกองไฟไปเลย
เออ
พอดีนึ่งน้ำเต้าสุกเข้าก็กิน
โอ้แม่เป็นนึงมันนมเต้าทุกคนเอามาเสื้อมันนมเต้านะ
เออ ลูกเพอเอามาเฮ้อลูกเพอกลางเอามาเฮ้อ
อ๋อพอดีว่า
แล้วเอ
สาวแอเพิ่นนั่นเอาน้ำเต้ามาให้ทุกคนเลยแต่ว่าเพิ่นมาเอาเป็ดนะเพราะว่าเพิ่นมื้อนี้เพิ่นก็สิจ้างดำหน้านะพอดีว่าเพิ่นเอาเป็ดมาให้เฮาเลี้ยง
ได้กินย้อนลูกเพอได้
เพิ่นเอาเมื่อกิน แล้วก็เพิ่นมาก็บ่ได้อันลงเบิ่งเพราะว่าเพิ่นก็การอยู่มื้อทุกคนมันค่ำนะมาเอาเป็ดแล้วก็มื้อ อ่ะเดี๋ยวเฮาสิมาให้กินทุกคนเลย ต้องปีนกระดูกไหม รู้จะปีนกระดูกป่ะ
อื่นเขาได้ก้นมาให้ล้างก่อน
อันนี้คนจะแล้วหลายแต่ด้าน มือนี่แม่เนาะ สองปิ้ง ไม่ต้มเพื่อแม่แม่น้ำนี่นะเดมอยนะ
แค่แล้วกับอีนิ้วนั่น
แม่นปะ นี่ สองปิ้งทุกคนนะ ปิ้งเป็ดแซ่บๆแล้วมันนี่ แซ่บๆแล้วมันนี่
จะเลยโยกไปเลยแล้วเบิ่งดูนะโมย
มันสดๆทุกคนเอ้ยพลิกไปพลิกมาอยู่นี่เคือแฮมๆก่อนจังหน่อย
ขายมึงดู จะเลยโยกมึง ขายมึงดู
ฮะ
โยกเลยแล้ว
ใส่ โอ้โหเลย
มึงดูนะ
ดึงปะ เห็นละ เห็นยอบเลย
ถูกปะ
สุกเลย ใส่ยอมมึงใส่สุกเลยก็ดิ ปงเลย เดี๋ยวเบิ่งว่ามันเต้าก็ทุกคนเลย ผมเครื่องกระโต้กูไหม
มาได้เจอตามนะ
ตามเสร็จเลย เออปงกันปะ
ตามข้าวมา
เขาจมมาได้ด่ะ
มา
อึบหนักซุยใช่คือจักหน่อยแม่พายนะ
สอง
ป้าไปเลยนะ
มา
ป้าต้มหน่อไม้ทุกคนนะ ป้าโตสุกแล้วบ่นี่
ไหวเนาะ
แม่เราสุกกันแม่
เอานะ
ใช้รู้จักตึ๊ดๆอยู่ ป้าโต สุกแล้วทุกคน มักน้ำเต้า มาน้ำเต้าทุกคน แก้วมีแล้วไหม เดี๋ยวซิมก็ แซ่บเลย
ค้างนี่กูจะลุซีน
ทางไง
เบอร์นี้มันยังเอาลูก เอาบัน
หืม
โอ้พอแล้วชอบ
มันจะซอกทุกคน อ่ะ
เฮ้าพี่เด้อ
พอแล้ว เอาไหมคว้าได้ ใส่แจ่วเลย ปะใส่กระตุกกันทุกคนเดี๋ยวต้องคว้านะ นี่ สับไปใส่เพื่อนมีกินนะ กินกับแม่สองคนมานี่ กินข้าวก็จะไปแซ่บทุกคนเลยดำหน้ามาไม่เหมือนกัน เอาเด้อทุกคนมากินข้าวเดี๋ยวนะ แก้วเคยต่ำนี่ขาวปะ
แม่นะตามเฮ้ยแล้วก็ลง
เพชรแลนด์นะ
มันน่าคือกันหมดละ เขาลืม
โทรเขาได้ไหมโทรบอกเขาได้ มือทำ เติมมันตัวบริปิ้งเดี๋ยวฮะ
ช่วยก้อยตะเวน
คือแข่งเข้าไอ้แมนนึ่งแต่ถึงเลยล่ะ แมนตีมีไหม
แม่นนะ อาม่าวินเต่าเล่นมันอ้อน
บงนึง
แก่บันเจ้าไปลูกก็ดู
กินข้าวสองคนทุกคนเลย มือก็จนเคิร์ฟนะในมือก็เบ่งกันลึกอยู่ โลก้ามาเลยทุกคน
ไม่ทำไม ก่อนเข้ามา
มาแล้ว เขาบอกโอ้นี่รวมน้ำเนอะมักเข้าเหมือน มาก็ เขาว่าบอกฮะ ให้วาดมาบ่เนาะ ให้วาดทุบมาหาไปจาก มาเข้าคุณนะ
คือบ่เห็น หลายคือขี้น้อยนะ มันมากไอ้แสงก้มมาแล้ว มันมา
มันมาอุ่นท้องกินเนาะ แล้วปิ้งเป็นข้าวขาวไงที่มันแพร่ตรงโพง เห็นไม่เสา เดี๋ยวสีโลสีตัวนี้ก่อนคนสีทะโลไปเมื่อคืนนี่แหละ เขาบ่ม่อนเขาพอเจ้าเขาพอผมบ่กินซ้ำ เดี๋ยวสีโลแล้วก็มาปิ้งใหม่อีก ฮัลโหลเป็นคืนนี่เจ้ามันเขากินมื้อเช้านี่เขากินน้อยนึง นะมันยังเป็นสียิบเจอเลยทุกคน โลดนึงมาแม่
จุ่มมันสุกแล้ว
มาทุกคนเดี๋ยว สีลงไปเกอสาวอ้อนน้อยก่อนนะ นี่ แต่ว่าโบเกอร์เมิดได้คนจ้งไว้ประมาณครึ่งนึงนะเดี๋ยวสีประมาณบ่ายโมงเดี๋ยวสีลูกมาเกยอีกจะขึ้นนอนหรือยังนะ ออกออดแอดออดแอดอะไรยัง เดี๋ยวห้องก็สีนอนแล้วทุกคนเลย
มาเปิดออกบ่
เอ้ย
มา
เกิดสาวออดก่อน ฮะนอนทุกคนนะ
ไม่ได้ค่ะ
ฮะนะ ฮะ <laughs> นอนแล้วมาเนาะสะออดนี่เนาะ นอนแล้วยังเนาะสะออดนี่ ฮะ รับละ รับแล้วดิโอ้ยสะออดนอนรับแล้วคนเลย อ๋อโอนบักกันนี่ สะออดนอนรับแล้วหืนก่อนสะนี่โอ้สะออดนอนรับแล้ว นะ สะออดนอนรับแล้วเอามาอีกจ้ะบักโอนเอาเลย มาเอาไหม เนี่ยสะออดนอนรับแล้ว ฮะ รับอะไร <laughs> ยานทำมาบ่รับแต่คนหอกอุดอุดอุดเลยนะ ฮันฮัน อิอิอิสะออด เดี๋ยวเอามากกลางคืนทุกคนเดี๋ยวมื้อเช้าจังอ้ออุ้ยอุ้ยอุ้ยเอา <laughs> บ่แม่นออด จับ อ้าว โอ้สะออดเอ้ย นอนได้ไหมนะเมื่อกี้นี่นอนนะคนนะเมื่อกี้นี่นะสมอยเสียงสมอยเมื่อกี้ได้ยินเสียงฮ้องออดออดออดมาทอนเลยลูกมาเกิดนะ ข้าได้ยินเสียงฮ้องต้องลูกมาเกิดนะทุกคนเลยเพราะว่า อันมันท้องแห้วนะมันเยอะ สะออดเนี่ยเพื่อคาดเลยนะทุกคนเลยนะ สะออดนอนหน้าวันนี้สะออดน้อยนอนหน้าโอ้ยด่ารับเสิร์ฟไปนะโอ้ เดี๋ยวเกอเครื่องป่องตัวนี้ก็พอแล้วทุกคน พอแล้ว พอพอ <laughs> อย่าขึงเลยนะ อ่ะ เอาอีกจักหน่อยซะ เบิ่งท้องมันปุ๋งแล้วมันนะใส่ท้องตัวนะ หืม อ่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวสีนอนก่อนทุกคนเลยมื้อเช้ากะ คือเก้าทุกคน มื้อนี้น่าจะได้ดำนะเพราะว่าก้าเฮากะลกได้หลายตัวเลยน่าประมาณได้หลายอยู่ประมาณสัก200กว่าทุกคนเลย เดี๋ยวมื้อเช้ากะลุกลงไปหาดำนะมื้อนี้ ขั้นละมีเพิ่มมากะถ้าเบิ่งทุกคนเลยบางที่อาจจะได้ถ่ายคลิปเพื่อเบิ่งก็มีหรือว่าให้คำมอนถ่ายนะ อ่ะเดี๋ยวถ้าติดตามมาคลิปต่อไปทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้ก็สิปิดไปสักนิดก่อนนะอื่นก็ขอขอบคุณกับเจอพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามเข้ามาเป็นใจให้นะพบกันในคลิปต่อไป สบายดี